ช้างไทย ช้างในตำราคชลักษณ์ ตำราคชลักษณ์เป็นตำราว่าด้วยลักษณะของช้างที่เป็นมงคล และอัปมงคล ลักษณะช้างมงคลมี4ตระกูลคือ ช้างมงคลในตระกูลพรหมพงศ์ลักษณะของตระกูลนี้ เป็นช้างที่มีเนื้ออ่อน ขนอ่อนละเอียดขุมละ2เส้น น้ำเต้าแฝด คิ้วสูง ขโมดสูง มีกระขาวทั่วตัว ท้ายต่ำกว่าหน้า ขนหลัง ขนหู ขนปาก ขนตายาว อกใหญ่ งาสีจำปา งวงเรียวรัดเป็นต้นเป็นปลาย ช้างพรหมพงศ์มี10หมู่ดังนี้ ฉัตรทัน สีผิวขาวเหมือนสีเงิน งาขาวเหมือนสีเงินยวง หาง เท้า และสันหลังแดง อุโบสถ สีผิวเหลืองทอง เหมหัตถี สีผิวสีเหลือง สีตาและเล็บเหมือนสีตัว มงคลหัตถี สีผิว สีตา และสีเล็บ เป็นสีม่วงเหมือนสีดอกอัญชัน มีงางอนขึ้นไปทางขวา คันธหัตถี สีผิว สีตา และสีเล็บ เหมือนสีไม้กฤษณา ส่วนมูด มูล และตัวช้างมีกลิ่นหอมดังกลิ่นไม้กฤษณา ปิงคัน สีผิว สีตา และสีตัว เหมือนสีตาแมว ดามหัตถี มีลักษณะสูงใหญ่ สีผิว สีเล็บ และสีตัว เหมือนสีทองแดงหล่อน้ำใหม่ บันทรหรือนาคันธระ มีสีผิวเผือก เหมือนหนึ่งไกรลาศ สีตาและสีเล็บ เหมือนสีตัว คังไข่ สีผิวเหมือนสีน้ำไหล สีตาและสีเล็บ เหมือนสีตัว กาวกหัตถี สีผิวดำเหมือนสีปีกา สีตาและสีเล็บเหมือนสีตัว นอกจากนี้ยังมีช้างอัฐทิศประจำทิศทั้ง8แห่งเขาพระสุเมรุ และถือเป็นช้างสำหรับบ้านเมือง คือ ไอราพตอยู่ทิศบุรพา บุญทริกอยู่ทิศอาคเนย์ พรามโลหิตอยู่ทิศทักษิณ กระมุตอยู่ทิศหรดี อัญชันอยู่ทิศประจิม บุษปทันอยู่ทิศพายัพ เสาวโพมอยู่ทิศอุดร สุประดิษฐ์อยู่ทิศอีสาน